สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินส้มตำแบบดีท็อกในแบบของเรานะคะ ก็คือเราจะผสมกับแครอทด้วย หั่นสับแบบมะละกอเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเราใส่หอมสดด้วย แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ มะอ่อนๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาวนะคะ แล้วก็ส่วนของปลาร้า น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาไม่ใช้ชูรสนะคะ เป็นสูตรดีท็อกของเราเองทำกินเองที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็จะลงมือตำนะคะ ส่วนผสมส่วนประกอบต่างๆ เราปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ โดยเฉพาะน้ำปลาร้าต้องเป็นแบบแซ่บนัวนะคะ ไม่มีชูรสนะคะ เพราะว่าไม่กินชูรสเราจะใช้น้ำตาลแทนนะคะ เราโขลกพริกแล้วก็กระเทียมเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนั้นจะลงไปก่อนนะคะ พร้อมกับเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ ที่เป็นน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า จากนั้นเราก็ตำเข้าด้วยกันนะคะ เป็นการผสมคนเข้าไปนะคะ แบบพอดีพอดี จากนั้นก็คือไม่ให้เละจนเกินไปนะคะ มะเขือเทศ เราก็เอานำเส้นแล้วก็มะเขือลงไปเลยนะคะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลย อร่อยมากเลยนะคะ เราทานกับไข่ต้มแบบยางมะตูมนะคะ ไข่ต้มแซ่บๆเห็นไหมคะ หน้าตาอร่อยมาก เหมือนกับอยู่ในร้านเลยนะคะ ที่สำคัญคือผักเราเลือกกินตามที่เราชอบ ชอบมะเขือ ชอบอาหอมสด เราก็เอามากินแกล้มได้นะคะ สูตรดีท็อกง่ายๆนะคะ ที่บ้านทำกินเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ